เป็นหยังเวลาตายกันไปแล้วคืออยากเป็นแต่เทวดา ฮู้บ่ว่าเป็นเทวดาแล้วนี่ เทวดาก็ตายเป็นคือกันเด้ มาฟังพระสูตรนี้ครับ คติของเทวดาที่เวลาตายแล้วนี่ เพิ่นปรารถนาสิ่งใด พอเทวดาตายแล้ว คติของเทวดา พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้ว่า เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย ยามใดที่เทวดาจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้นนิมิตห้าประการย่อมปรากฏแก่เทวดานั้นก็คือ หนึ่ง ดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้ง สอง ผ้าทรงย่อมที่เศร้าหมอง สาม เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ สี่ ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กาย ห้า ย่อมบ่ยินดีในทิพยอาสน์ของเจ้าของ เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายเนี่ยทราบว่าเทพบุตรนี้สิต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพลอยยินดีกับเทพบุตรนั้นด้วยคำสามอย่างก็คือว่าตอนนั้นเทวดาพอเพิ่นสิเบิดบุญนี่ก็สิมีหมู่เทวดามาอวยพร คืออย่างโลกมนุษย์เฮานี่เนาะ สิตายไปนี่ก็มีคนมาหุ้มมาเบิ่งแล้วก็ขอให้กำหนดไปเป็นเทวดาเด้อ เทวดาก็คือกัน เทวดาก็พอหมู่สิละจากกายเทพนิกายไปแล้วนี่ก็มีหมู่เทวดามาพลอยยินดีให้เทพบุตรนั้นโดยถ้อยคำสามอย่าง สามอย่างนี่ก็บอกว่า แน่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติเด้อ หนึ่ง สอง คันได้ไปสุคติแล้ว ขอท่านจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว สาม คันได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ก็ขอให้เป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดี พอพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเว้าจังซี่แล้วนี่ ก็มีภิกษุรูปหนึ่งนี่ถามขึ้นมาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อิหยังน้อเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย อิหยังเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว และอิหยังเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลายพระเจ้าข้า ภิกษุถามพระพุทธเจ้าได้นี่ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์แลน่ะ เป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาครั้นได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว นี่แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ก็มีศรัทธาของเทวดาทั้งหลายเป็นคุณชาติตั้งลง มีมูลรากเกิดแล้ว ประดิษฐานมั่นคง อันสมณพราหมณ์ เทวดามารพรหม หรือผู้ใดผู้ใดในโลก พึงนำไปบ่ได้ เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย ก็สรุปได้ว่าทั้งเบิดที่ ในพระสูตรนี้แสดงถึงข้อความในจวมานสูตร ผู้ที่ถามนี่ก็สิเห็นว่าเมื่อเทวดาทั้งหลายเกิดนิมิตห้าประการอันแสดงว่าจะต้องจุติจากเทวโลกดังนี้แล้ว เทวดาทั้งหลายอื่นๆก็สิมาอวยพรให้ไปเกิดอยู่ในโลกของมนุษย์ ซึ่งเขาเอิ้นว่ามนุษย์ภูมิเป็นสุคติภูมิของเทวดา เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ขอให้ได้ศรัทธาในพระสัทธรรม คือขอให้ได้ฟังธรรมพระเทศนาของพระพุทธเจ้า ฟังธรรมแล้วก็ให้มีศรัทธาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้น เมื่อปฏิบัติตามคำสอนนั้นแล้ว ก็ขอให้ดำรงคงมั่นในพระธรรมนั้น นั่นคือขอให้ได้บรรลุมรรคผลคือโสดาปัตติผลนั่นเอง นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เทวดาทั้งหลายนี่หวังสิให้เทวดาผู้ที่จุติสำเร็จให้เป็นโสดาบัน แล้วกลับไปเสวยสุขอยู่ในเทวโลกอีก จึงได้กล่าวได้ว่าเบิ่งก่อนเทวดา ขอท่านจงกลับมาสู่เทพนิกายนี้บ่อยๆ คือขอให้สำเร็จเป็นโสดาบัน แล้วกลับมาอยู่ในหมู่ของเทพนั่นเอง ความจริงการเกิดเป็นมนุษย์นั้น มีโอกาสเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลได้หลายอย่างทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการที่จะบรรลุเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์คือกัน เป็นเทวดาเป็นพระพุทธเจ้าบ่ได้ เพราะว่าภพภูมิเหล่านั้นสุขเกินไป มีแต่สุข เออ คิดเบิ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ฟัง ผู้หลายคนก็คิดว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา ก็คงสิบ่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก บ่แม่นจั่งซั้นเด้อ บ่ว่าสิเป็นเทวดา มารพรหมมนุษย์ ทุกคนอยู่ในวัฏสงสารสังสารวัฏนี้ เวียนว่ายตายเกิดกัน นี่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บอกว่าให้ปฏิบัติถึงความหลุดพ้นดีที่สุด นั่นก็คือนิพพานนั่นเอง ครับ เรื่องของการสิได้เป็นเทวดาก็ขอจบเพียงเท่านี้